เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ตอกย้ำความเป็นเบอร์หนึ่งของวงการฟุตบอลอังกฤษอีกครั้งหนึ่งครับด้วยการสร้างสถิติไม่แพ้ใครติดต่อกัน สามสิบ เกมในเกมพรีเมียร์ลีกครับรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรความสุดยอดของพวกเขาจะเป็นแบบไหนไปดูกันเลยครับ ย้อนกลับไปในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็เป็นเกมนัดที่ เจ็ด ของฤดูกาลนะครับทีมแชมป์เก่าอย่างแมนซิตี้เมื่อวานนี้เปิด เอ ที เอส Stadium ครับรับการเยือนทีมอย่างฟูแล่มครับแล้วการจัดตัวของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับเมื่อวานนี้ก็จัดตัวที่ดีที่สุดในการลงเล่นนะครับก็มีอีเดสันนะครับคู่เซนเตอร์นะครับเป็นมาเรโอคันยี่จับคู่กับรูเบนดีอาร์สครับวิงแบ็กซ้ายขวาเป็นกวาดิโอกับทางริโกลูอิสครับมิดฟิลด์แดนกลางเป็นอิลคายกุนโดกันกับโควาซิชแผงเกมรุกสี่คนก็มีแจ็คกีลิชฟิลโฟเดนเบเรโดซินวาแล้วก็หน้าตัวเป้านี่ก็เป็นทางเออร์ลิงฮาแลนด์แหละครับและเมื่อวานนี้นะครับก็ถือเป็นเกมสุดมันเลยครับสำหรับเกมคู่นี้ครับทางฝั่งฟูแล่มนี่มาได้ประตูออกนำก่อนนะครับจากอันเดสเปเรล่าในนาทีที่ ยี่สิบหก ครับจากนั้นนะครับในนาทีที่ สามสิบสอง มัตเตโอโควาซิชนะครับก็มายิงเก็บตกแถวสองทำให้แมนซิตี้ไล่มาเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง ครับแล้วเริ่มเปิดฉากครึ่งหลังมานะครับก็เป็นแมนซิตี้นะครับออกออกนำ สองหนึ่ง นะครับจากที่เบร์นาร์โดซินวาเปิดมาให้กับทางมัตเตโอโควาซิชยิงเข้าไปอย่างสุดสวยครับและแมนซิตี้ก็ได้ประตูออกนำ สามหนึ่ง ครับจากเจเรมี่โดกูครับจากจังหวะที่กระชากลากเลื้อยมาคนเดียวโดดๆไม่โลดไม่ผลไม่เกี่ยวไม่ข้องไม่รบกวนใครแล้วก็ยิงเข้าไปด้วยขวาครับก็ยิงเข้าไปสวยงามมากครับซิตี้นำ สามหนึ่ง แต่ช่วงท้ายเกมนะครับก็ถือว่าก็ยังสู้สนุกเลยครับทางฝั่งของฟูแล่มก็ไม่ยอมครับมาได้ประตูจากโรดิโกมูนิสครับไล่มาเป็นสองต่อสามครับจบเกมนี้ก็ซิตี้ก็ถือว่าคือจับเลยครับเอาชนะฟูแล่มไปสามประตูต่อสองครับรูปเกมเมื่อวานนี้ก็ถือว่าไม่ได้เหนือกว่าทางฟูแล่มมากมายเท่าไหร่นะครับครองบอล ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนฟูแล่ม สี่สิบสอง โอกาสยิงซิตี้มีโอกาสไป ยี่สิบ ครั้งนะครับเข้ากรอบไป เจ็ด ได้มา สาม ประตูส่วนฟูแล่มทำได้ดีพอตัวเลยครับมีโอกาสยิงไป สิบเอ็ด ครั้งเข้ากรอบไป สี่ แล้วก็ได้มา สอง ลูกครับก็ถือว่าเก็บ สาม แต้มไปได้แบบหวุดหวิดนะครับสำหรับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ครับ และจากการไม่แพ้เกมนัดนี้ของแมนซิตี้นะครับส่งผลให้แมนซิตี้นะครับตอนนี้พวกเขาสร้างสถิติของตัวเองขึ้นมานะครับด้วยการไม่แพ้ใครในเกมพรีเมียร์ลีกมาแล้ว สามสิบ นัดติดต่อกันนะครับซึ่งเป็นครั้งที่ สอง ในประวัติศาสตร์ของแมนซิตี้นะครับที่สามารถทำได้แบบนี้ครับโดยครั้งแรกครับต้องย้อนกลับไปฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ครับตอนนั้นคือครั้งแรกที่ทำได้ครับแล้วครั้งที่ สอง ก็คือครั้งนี้แหละครับไม่แพ้ใครในศึกพรีเมียร์ลีก สามสิบ นัดติดต่อกันนะครับก็ต้องมารอดูครับว่าสถิติของเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้จะลากไปได้ยาวไกลขนาดไหนนะครับส่วนสถิติไม่แพ้ใครยาวนานที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกครับก็ตกเป็นของทางอาร์เซนอลเลยครับในฤดูกาลที่พวกเขาไร้พ่ายนะครับแล้วก็ต่อยอดมาอีกนิดนึงนะครับซึ่งตอนนั้นอาร์เซนอลทำสถิติไว้ไม่แพ้ใครทุกไม่แพ้ใครในศึกพรีเมียร์ลีกครับ สี่สิบเก้า นัดติดต่อกันนะครับก่อนที่จะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแหละครับที่ไปทำลายสถิติของอาร์เซนอลในช่วงเวลานั้นนะครับก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับ สี่สิบเก้า นัดของอาร์เซนอลจะโดนแมนซิตี้ทำลายได้หรือเปล่ามาลุ้นกันครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับหลังจากที่พวกเขาไม่แพ้ใครเมื่อวานนี้นะครับส่งผลให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเป็นทีมที่สี่ในประวัติศาสตร์ของอังกฤษครับที่ไม่แพ้ใครในบ้านในสนามเหย้าของตัวเองนะครับห้าสิบเกมติดต่อกันนะครับรวมทุกรายการครับแบ่งเป็นชนะคู่ต่อสู้นะครับสี่สิบเอ็ดนัดแล้วก็เสมอไปเก้านัดครับไร้ความพ่ายแพ้เลยนะครับครั้งสุดท้ายที่แมนซิตี้แพ้นะครับก็คือการแพ้กับทางเบรนท์ฟอร์ดหนึ่งต่อสองครับในเดือนพฤศจิกายนปีสองพันยี่สิบสองครับก็ถือว่าตอนนี้ลากสถิติไม่แพ้ใครในบ้านมาห้าสิบเกมด้วยครับเป็นผลงานที่สุดยอดมากๆของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าแล้วก็ลูกทีมครับ และนี่เลยครับก็เป็นการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าทีมหมายเลขหนึ่งของเกาะอังกฤษณเวลานี้นะครับก็คือพวกเขาแล้วครับทีมอย่างแมนซิตี้ก็ยอดเยี่ยมมากๆครับถึงแม้ว่าเกมนี้นะครับเกมรุกอาจจะดูฝืดๆเออร์ลิงฮาแลนด์อาจจะยิงประตูไม่ได้ไม่ใช่วันของเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับแต่มิดฟิลด์แดนกลางครับก็ยังสามารถพึ่งได้นะครับจากการบุกจากทุกทิศทุกทางสุดท้ายก็มีทีเด็ดจากลูกยิงไกลของมาเตโอโควาซิชครับและมาเตโอโควาซิชครับก็รับหน้าที่นะครับกับการขาดหายไปของโรดรี้ได้อย่างเนียนตานะครับทั้งโควาซิชทั้งอิลคายกุนโดกันนะครับก็ถือว่าทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีมากๆครับส่วนเกมรับนะครับเมื่อวานนี้ก็ถือว่าช่วยได้ดีนะครับเกมรุกยิงประตูไม่ได้เกมรับของแมนซิตี้ก็ดันขึ้นสูงแล้วก็มาช่วยยิงประตูช่วยเล่นเกมรุกด้วยก็ถือว่าทุกตำแหน่งนะครับมันสามารถทดแทนกันได้หมดนะครับแมนซิตี้มันไม่ได้หวังพึ่งแค่ใครคนใดคนหนึ่งนะครับต่อให้ทางเออร์ลิงฮาแลนด์จะมีอาการบาดเจ็บไปนะครับก็ยังมีตัวอื่นที่ยังสามารถมาทดแทนได้ครับเช่นเดียวกันเลยครับอย่างโรดรีที่มีอาการบาดเจ็บไปนี่มีโควาซิชมีทางกุนโดกันมาทดแทนได้ครับนี่คือคุณสมบัติของทีมที่ยอดเยี่ยมนี่คือคุณสมบัติของยอดกุนซืออย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับเมื่อวานนี้การแก้เกมนะครับเกมตื้อๆตันๆส่งทางเจเรมี่โดกูลงมาทุกอย่างก็เปลี่ยนไปนะครับแต่ก็สามารถยิงประตูได้ด้วยสำหรับทางโดกูก็ ยอดเยี่ยมครับนี่คือสิ่งที่ผมชื่นชอบแมนซิตี้เลยนะครับก็คือเป็นทีมที่ไม่ได้หวังพึ่งแค่นักเตะคนใดคนหนึ่งนะครับนี่คือความยอดเยี่ยมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าอีกครั้งหนึ่งครับก็ลุ้นกันยาวๆครับฤดูกาลนี้ทุกถ้วยทุกรายการที่ลงเล่นครับพวกเขาก็มีลุ้นทุกถ้วยครับและนี่ก็คือการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าพวกเขาคือหมายเลขหนึ่งของพรีเมียร์ลีกและก็เกาะอังกฤษครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกับทีมเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ในยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากันบ้างคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายครับฝากทุกคนเหมือนเดิมนะครับกับ Suzuki Deal of the Year ครับดีลสุดพิเศษส่งท้ายปีครับมอบส่วนลดสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับแล้วก็ผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือนนะครับหรืออีกหนึ่งออปชันนะครับที่จะให้คุณเลือกนะครับเลือกรับ Suzuki Worry Free Program นะครับที่จะช่วยดูแลรถยนต์คุณถึง เจ็ด ปีเต็มๆครับรับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้นะครับถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับคุณไปได้เลยครับที่ ดับเบิลยู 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 ครับ ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ